การสร้างรายได้นะคะง่ายๆเลยนะคะก็คือว่าตอนนี้ตัวเราเนี่ยสมัครสมาชิกเข้ามาแล้ว วิธีการเริ่มต้นง่ายๆก็คือว่าให้เราเนี่ยใช้สินค้าใช้ชอบ พอเราชอบแล้วเราก็เริ่มต้นแชร์ การแชร์ก็คือการแบ่งปันไปสู่เพื่อนๆของเราไปสู่ครอบครัวของเราไปสู่คนที่เรารู้จักหรือแม้แต่คนที่เราไม่รู้จักนะทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือเรียกว่าลูกค้าค่ะพอเราเริ่มมีลูกค้าเนี่ยความเจ๋งของธุรกิจนี้ก็คือว่าเราสามารถมีลูกค้าได้แบบไม่จำกัดจำนวนเลยทีเดียวนะคะจะมีกี่คนก็ได้นะคะรายได้ของเราก็จะเริ่มต้นแบบนี้นะคะสินค้าที่นี่เนี่ยมีมากกว่า200รายการค่ะมีตารางนะกำหนดราคาขายชัดเจนราคาซื้อชัดเจนนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าเป็นค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้รับด้วยนะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะอย่างที่บอกไปนะว่าทุกๆตัวนะคะสินค้าทุกๆตัวเนี่ยมีการกำหนดค่าคอมมิชชั่นอย่างชัดเจนนั้นทุกๆคนเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้ตามตารางสินค้านะคะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะนี่คือรายได้ที่เกิดขึ้นค่ะ